Away, come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away.
สวัสดีครับเว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผมวันนี้เราจะรีวิวมอเตอร์ไซค์มีพ่วง แต่พ่วงนี้แยกออกจากกันไม่ได้นะครับเป็น2มอเตอร์ขับเคลื่อนตรงนี้เลย2มอเตอร์12โวลต์ด้วยนี่ แรงพอใช้ได้เพราะว่ามันต้องแรงเพราะว่า มีพ่วง ก็ต้องขนอะไร อาจจะเป็น คนซ้อนอีกหนึ่งคนและคนขับหนึ่งคนนะครับผมตัวนี้แต่ขนาดความสูงไม่ได้สูงใหญ่นะครับสังเกตจากนี่ ATV ด้านข้างนะครับผม แต่โดยทั่วไปสำหรับเด็กนี่ใหญ่ยาวนะฮะ ตรงนี้ เรามาดูตรงนี้ครับ สตาร์ทรถ อันนี้เป็นสวิตช์เกียร์นะฮะ กดเดินหน้าถอยหลังแล้วเหยียบคันเร่งเลยอันนี้จะเป็นคันเร่งเท้านะครับผมอันนี้จะเป็น รูชาร์จแบตเตอรี่ ทุกปุ่มตรงนี้กดได้หมดเลยเป็นเสียงเพลงเล่น USB ก็ได้ AUX ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ กว้างนะตรงนี้ เด็กเล็กนั่งได้2คนเลย ประมาณนี้ตัวนี้จะมีสีนี้และสีแดงนะครับผม โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับ